เอาไปทิ้งเถอะบอสใช่พี่
ไอ้บอสเอามา
เอามา
เอามา
เอามาเอามา
เอามา
บอสตามใจระวังเถอะเดี๋ยวโดนผีหลอก
เฮ้ยบอสเร็วเร็วบอสเร็วบอสเร็วอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
บอสครับ
ครับ
เล่นอะไรครับ
pop it
เล่น pop it อ้าวเฮ้ย นี่มันเป็น pop it มือผีนะอันเนี้ย
ใช่แบบอีมือผีใบไม่ชอบเล่นเลย
ใช่บอสจำได้ไหม
จำได้ที่มันมีตุ๊กตาตัวนั้นอะ
ใช่อันนี้แหละเป็น pop it ของมือผีบอสเอาไปทิ้งไป มันมากลับมาได้ไงอ่ะเราเคยเอาเราเคยไปทิ้งแล้วนะ
ทิ้งดีกว่ากลัวมือผี โอ๊ย เฮ้ยก่อน
บอสบอสเล่นอันไหนก็ได้ลูกเล่นอันนี้ก็ได้ pop it ยูนิคอร์น pop it ลูกนกฮูกหรือจะเป็น pop it สี่เหลี่ยมก็ได้ลูกแต่ว่าอย่าเอา pop it Among Us มาเล่นนะ
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่น้องไบร์ทเล่นน่ะมือผีมาตามเอาคืนไป
ใช่ตอนที่บิงไปกินไอติมอยู่อ่ะ
ใช่สยองมากเลยใช่ไหม
ใช่
โหหลอนเลยไหม
หลอนมาก
บอสครับบอสชอบ
ใช่
pop it อันไหนครับ
อโมอาร์ต
ฮะ
อโมอาร์ต
Among Us เหรอ
Among Us เหรอไม่ได้นะบอส
ใช่
pop it Among Us อะพอเราเล่นอะมันจะมีมือผี
หาจริงด้วยบอสบอสเล่นอันอื่นก่อนนะลูกโอเคไหมลูก โอเคไหมครับโอเค
โอเค หนูชอบ pop it ยูนิคอร์น
หนูชอบยูนิคอร์นโอเค
เดี๋ยวมานะครับ
บอสจะไปไหน
โอเค
บอสปวดฉี่เหรอโอเคโอเคบอสไปเข้าห้องน้ำเลยลูก
หยิบได้ ไอ้บ้านหนูเจอ pop it อโมอาร์ต
ฮะบอสพี่ไบร์ทไม่ได้ไปทิ้งนะตรงห้องน้ำนะไบร์ทอะไปทิ้งตรงตรงนู้นบอสเอามาได้ไง
เอาไม่ได้
เฮ้ยบอสเอามาได้อะ
บอสเอามาได้แต่บอสไม่กลัว
ไม่ไบร์ทไม่กลัว พี่ไบร์ทกลัวนะพี่ไบร์ทเคยเห็นแล้ว
มือผีไม่จับเหรอ บอสบอสเอาไปได้ไง หนูชอบ pop it เดโมอาร์ตมาก
ทิ้งไปเถอะบอสไบร์ทกลัว บอสเอามานี่มันน่ากลัวนะ
ไม่เอา
มันน่ากลัวพี่กลัวผี
ไม่น่ากลัวหรอก ไม่กลัว
บอสไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัว
เอาไปทิ้งเถอะบอสใช่พี่
ไอ้บอสเอามา
เอามา
เอามา
เอามาเอามา
เอามา
บอส
เลิก
ตามใจระวังเถอะเดี๋ยวโดนผีหลอก
สนุกจังเลย
เฮ้ยบอสเร็วเร็วบอสเร็วบอสเร็วอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เจอแล้วนี่นี่
เฮ้ยบอสวิ่งหนีอะไรอ่ะเฮ้ยตรงนั้นมีอะไรบอส ตรงนั้นมีอะไรบอสวิ่งหนีอะไร
บอสแล้ว pop it ยังถืออยู่เหรอเอาทิ้งไป
ทิ้งไป
บอสโยนไปเลย
โยนไปเลย
เออ ไปเข้าบ้านดีกว่าเร็วไปเข้าบ้านเข้าบ้าน บอสใช่ไหมเมื่อกี้เราเราเจอมือผีร่วงลงมาใช่ไหมลูก
ใช
ต่อนที่เรานั่งเล่น pop it อ่ะมือผีมันร่วงมาดังปักแล้วเราก็รีบวิ่งมาเลยไบร์ทได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยิน
แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะรอดแล้วล่ะเราโยนเราโยน pop it ทิ้งไปแล้ว บอสคราวหลังอย่าเล่นอีกนะลูกทิ้งมันไปเลย เล่น pop it ลายอื่นดีกว่า pop it Among Us อย่าไปเล่นเลยนะโอเคไหมลูก
ได้ออฟอีจมูกได้บอส
โอเคโอเคนะโอเค โอเคไหมลูก
โอเค
โอเค นี่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นละครสั้นของพวกเราผีเนี่ยไม่มีจริงๆน้องๆไม่ต้องกลัวนะนี่ไงดูสิเป็นพลาสติกเป็นพลาสติกไม่น้องไม่ต้องกลัวมือผีก็ไม่มี Among Us ผีสิงก็ไม่มีน้องๆไม่ต้องกลัวงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิ๊กน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย